สวัสดีครับพี่น้อง ครบรอบ Combien? 22 ans mariage.
Oui, tu m'avais dit 22 ans.
Papa, c'est combien?
Mais j'ai marié en 2000, donc ça fait 22 ans, mais qui ça en 2001.
<laughs> ขอบคุณคุณสามีขอบคุณ merci merci mon mari et merci ma fille
Ouais.
หอมด้วยลูก
<laughs>
Ouais, ça sent très bon. พี่น้องจ๋าสวัสดีทุกคนเนาะสวัสดีพี่น้องสามีลานี่สวัสดีพี่น้องสวัสดีงามๆสวัสดีพี่อาร์มพี่เมลานี่มาแล้วสวัสดีทุกคนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ On dit merci beaucoup de subscribe abonnement. Ouais, abonnement. Ouais, tu déconnes pas, maman parler anglais. <laughs> Je dis merci สวัสดีลูกเอยขอบคุณค่ะทุกมวล
Mm.
Je dis ขอบคุณค่ะทุกมวลลูก
Concours.
ขอบคุณค่ะหวัดดีหวัดดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมลานี่ขอบคุณทุกมวลเด้อทุกมวล abonnement เนาะ Aujourd'hui c'est 22 ans, c'est ça chérie?
Mais oui, 22 ans, tu l'as dit il y a 2 secondes.
<laughs> ข่อยลืมผัวข่อยแต่งงานจากปี <laughs> เมลานี่ c'est 22 ans mariage.
Oui, c'est 22 ans, c'est ça.
ว่าเออลูกบอกเออ 22 ans ลูกมา22ปีแล้ว
C'est 22 ans, voilà.
แต่งงานกันมากับพี่หานเนาะขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจหอมบลูกอีพ่อพี่พิเศษเถอะวะ
<laughs>
ไปเสียนะ
Mm.
Cette année c'est le blanc. <laughs> อันบ่วางใส่นังสิเด้อพี่น้องอันลูกขอบคุณทุกกำลังใจ Je dis merci tout le monde et te dis que tu es très belle.
<laughs> Merci.
Merci. สวัสดีทุกคนลูก Merci เออ merci เมลานี่ขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะลูกขอบคุณ ขอบคุณน้องการ์ตูนขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณ Il faut dire merci tout le monde parce que il dit que Mélanie elle est trop belle et Mélanie elle est très forte. Merci mon cœur, merci.
<laughs>
Toi tu es très fort chérie. Merci, merci Mélanie, merci tout le monde chérie.
Mm.
Merci. ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจครอบครัวยายกลมฝรั่งเศสอดีตเมลานี่มื้อนี้ครบรอบแต่งงาน 22 ปี ของยายกลมฝรั่งเศสเอพี่หานเนาะแล้วได้พยานรักจากคน ได้พยานรักสองคนพยานรักเสีย J'ai fait deux enfants avec ton père.
Ouais.
Il y a Laetitia ta sœur.
Oui, j'ai une sœur qui s'appelle Laetitia.
<laughs> Et docteur.
Ouais.
<laughs> Voilà.
Docteur travaille à l'hôpital.
<laughs> Docteur l'hôpital. Mélanie et ton beau-frère.
Mm.
Ton beau-frère c'est Nathan.
Il fait de la musique.
Voilà. Et le riche.
<laughs> Il va devenir riche. Bientôt des bouquets, on aura plein tous les jours comme ça, voilà.
เดี๋ยว พี่น้อง
Quand on sera riche.
มาบอกพี่น้องว่า เมลานีใครส่งตีคือว่าบ่ฟังเนาะ มีพี่สาวเมลานีมีพี่สาวเป็นด็อกเตอร์เป็น ศัลยแพทย์แต่ผ่าตัดเนาะพี่สาวของเมลานีคือเลติเซียคือเลติเซียแล้วก็มีพี่ชาย พี่ชายยังบ่ฮู้ Ton frère c'est quoi là? L'impression de riche, je sais pas, <laughs> les musiques de
Mais il va être riche.
พี่ชาย สิ
Il va être riche, voilà, Naraton, tu vas être riche. Je vais te dire.
พี่ชายทำงานทุกอย่างพี่น้องลูกชายทำงานทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดทุกอย่างแต่ เมลานีขอบคุณทุกกำลังใจ อันนี้คือเป็นของขวัญของเมลานีเพราะว่าอย่างแต่พี่น้อง ความรักความเข้าใจของครอบครัวจะให้ลูกเต้าเฮาไปได้ดีเสมอ หนึ่งความรักหนึ่งความเข้าใจ ลูกเต้าเฮา สำหรับข่อยเว้าภาษาเฮาเนาะ ถึงเจ้าสิอยู่ฝรั่งเศสถึงเจ้าสิอยู่ étranger แต่ถ้าเราครอบครัวมีความรักความจริงใจ ผัวเมียฮักกัน ครอบครัวไปได้ดีเสมอพี่น้อง ข่อยมอบกำลังใจให้ทุกๆคน คือมีดอกไม้ช่อนี้ ว่าที่บ่ได้คาดฝันทุกอย่างแต่มาทุกปี อันนี้คือความรักความกำลังใจนะอันนี้เมลานีคืออยู่เคียงข้างแม่เสมอ ถามว่า เพิ่นไปได้สูงสุดบ่ จงทำให้เป็นครอบครัวให้ safe zone ลูกเต้ามีปัญหาหยัง แม่ต้องอยู่ข้างเสมอ พ่อต้องอยู่ข้างเสมอพี่น้อง ขอบคุณที่พี่น้องติดตามครอบครัวของยายกลมฝรั่งเศส แล้ว กำลังใจทุกอย่างกับเมลานีเด้อ คอยขอบคุณหลายๆเมลานี เฮ็ดเต็มที่ แล้วคอยสิบอกเสมอกับเมลานีว่าเพิ่นยิ้ม Je dis toujours à Mélanie que tout le monde souhaite de bon courage et aussi Mélanie est très belle. <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลูกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่mon cœur comment il est gentil. <laughs> J'ai les blancs. <laughs> J'ai les blancs mon cœur super.
C'est vrai.
Merci mon cœur.
Merci à papa aussi.
Merci à toi aussi. Merci. Merci chérie.
C'est les blancs.
Ouais.
<laughs> Les blancs. C'est les blancs. Que les blancs.
C'est Louis. C'est lui qui donne les
C'est lui.
Pas moi.
Non.
J'ai mis du rouge là, c'est des fleurs.
Ah, elle aime pas chaud aussi. <laughs> Elle aime pas chaud aussi. Elle aime pas
Ah,
C'est pas mal, hein,
manque un robe.
Ouais.